วันนี้อีน้องจะมาชวนทำแคบหมูก่อเจ้า เอ๊ะ บ่ใจ้ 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 ทำน้ำพริกกากหมูเจ้า อันดับแรกก็ซอยหอมนะเจ้า ซอยหอม ซอยกระเทียม เพื่อจะเอาไปเจียวให้มันกรอบเจ้า เป็นส่วนผสมของน้ำพริกกากหมูก่อเจ้า แล้วก็มีใบมะกรูดแหมด้วยเน่อ หั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก่อเจ้า แล้วก็ต่อไปก็ไปหั่นหนังหมูเลยนะเจ้า หนังหมูข้าเจ้าซื้อมาสองโลเน่อ ก็หั่นล้างแล้วก็เอามาหั่นเจ้า พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเกลือเคล้าเคล้าเคล้าเจ้า เอาเกลือเคล้าเคล้าให้มันเข้ากั๋นเน่อ ให้มันเกลือให้มันคะเคล้าเข้ากับหนังหมูก่อเจ้า พอเคล้าเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อเจ้า ก็เอาไปตั้งไฟเลยเน่อ ตั้งไฟใช้ไฟกลาง การเจียว อ่า หนังหมูครั้งนี้ใช้น้ำเน่อ ข้าเจ้าใช้น้ำในการเจียวเจ้า โอ้ย กูเป็นคนลาวแต่กูเสือกดัดจริตจะเว้าเหนือเจ้า เว้ายาก อู้ยากก่อเจ้าเนาะ อู้ยาก อู้แต๊นะเจ้า นี่นะก่อเจ้า ข้าเจ้าเจียว เจียวใช้น้ำเน่อ ใช้น้ำเจียวมัน เจียวไป เจียวให้มันเหลืองกรอบ หันก่อ เหลืองกรอบ พอเหลืองกรอบชอบใจ๋แล้วก็ตักพักไว้เน่อ ตักพักไว้เสร็จแล้วก็จะได้ อีน้องก็จะได้น้ำมัน น้ำมันหมู ก็ตักน้ำมันหมูเอาไว้ใจ๊อย่างอื่นเน่อ แล้วก็เหลือเอาไว้แหมหน่อยนึ่ง เอาไว้เจียวกระเทียม เอาไว้เจียวหอมแดง เอาไว้เจียวใบมะกรูด พากย์ไปไกลแล้วเน่อ ตอนนี้ยังอยู่ที่ อ่า แคบหมูอยู่เลยเจ้า จะเอิ้นแคบหมูกากหมูก็ได้นะเจ้า เหลือง เหลืองหอมกรอบ อร่อยแล้วก่อเจ้าเนี่ย หอมกรอบ พอ พอแล้วก็ พอเหลือง พอใจ๋แล้วก็ตักพักไว้นะเจ้า ทำง่ายขนาดเลยเจ้า น้ำพริกกากหมูก่อเจ้า จะ จะอู้ว่าน้ำพริกกากหมู แคบหมูก็ได้นะเจ้า น้ำมันได้เยอะขนาดเลยเจ้า พอน้ำมันได้เยอะกูก็ต้องตักเอาไว้ค่ะ เอาไว้ใจ๊อย่างอื่นนะเจ้า เหลือเอาไว้แหมหน่อยนึ่ง เอาไว้เจียม เอาไว้เจียวกระเทียมเจ้าเนี่ย เจียวกระเทียมให้หื้อกรอบเลยเน่อ เป็นกระเทียมจีน หื้อกรอบ กรอบเสร็จแล้วก็ตักพักไว้ แล้วก็เจียวหอม เจียวก็ใช้ไฟกลางก่อเจ้า เหยาะเกลือไปแหมน้อยเดียวเจ้า เจียวใจเย็นๆ เจียวให้มันเหลืองหอม เจียวบ่ยากเจ้า ให้ใจเย็น พอได้หอมเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็ใบมะกรูด เอามาทอดให้มันกรอบแล้วนะเจ้า ก็พักทุกอย่างไว้เลยเจ้า ให้มันคลายความร้อนกับเจ้า บ่ว่าจะเป็นกากหมู กระเทียม หอม ใบมะกรูดนะเจ้า พอพักไว้นะเจ้า ให้มันคลายร้อนปุ๊บ พวกของพวกนี้มันก็จะกรอบขึ้นกับเจ้า ถึงเอามาผสมเน้อ อันนี้ก็เจ้าทอดใบมะกรูด กลัวมันกระเด็นนะเจ้า เห็นกับเจ้าเอามาพักไว้เจ้า พักไว้ให้มันคลายร้อนกับเจ้า คลายร้อนกับเจ้า แล้วมันก็จะกรอบขึ้น เสร็จแล้วค่ะเจ้า อันนี้วิธีการของข้าเจ้าเนอะ ข้าเจ้าจะปรุงเครื่องปรุงเลย ใส่ถ้วยไว้เลยเจ้า ก็จะมีรสดี น้ำตาลทราย พริกป่น เกลือ เอาใส่คนคนคนรวมกันแล้วก็เจ้า ข้าเจ้าก็จะชิมเจ้าว่าชอบบอ รสนี้ชอบบอ ชอบถูกใจข้าเจ้าเสร็จแล้วข้าเจ้าก็จะเอาไปทำการคลุกเคล้าเลยเจ้า อันนี้ใช้กระทะใบเดิมนะเจ้า ตั้งไฟอ่อนๆ เททุกอย่างรวมกันเสร็จเรียบร้อย รู้เทเครื่องปรุงกับเจ้า แล้วก็คนคลุกเคล้าเจ้า คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ชิมเน้อ ชิมว่าลำก็ยัง ถ้ายังบ่ลำก็ ก็ ก็ปรุงเพิ่ม เอาตามใจชอบเน้อ ใช้ไฟอ่อนๆเน้อ ใช้ไฟอ่อนๆ บ่ต้องใช้ไฟแรงเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เจอกันคลิปหน้าเน้อ ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า สาธุ